เปิดชีวิตฉลองพักดีวิจิตเคลียร์ปมทะเลาะเรื่องสมบัติถอดใจปั๊มลูกคนที่สี่เคลียร์ปมทะเลาะเรื่องสมบัติเปิดชีวิตฉลองพักดีวิจิตทำละครต่อจนอายุครบร้อยปีหลังแต่งภรรยาใหม่ห่าง45ปีมีภรรยาอายุห่าง45ปีไปเจอกันได้ยังไงอายุไม่เป็นอุปสรรคเจอกันแบบบังเอิญที่เขาเรียกว่าพรมลิขิตยังไงถึงมาเจอกันได้ก็จีบแบบธรรมดาเราทำอะไรที่ให้เขารู้บ้างไม่บอกตรงๆง ตอนแรกที่เห็นเราคิดว่าผู้หญิงคนนี้แหละที่จะดูแลเราได้ตัดสินใจแต่งงานเร็วตอนนั้นเราไม่มีคนดูแลเรื่องการทำงานเพราะว่าการสร้างภาพยนตร์หรือโทรทัศน์มันต้องมีทีมงานมีคนดูแลที่เกี่ยวกับเรื่องต่างการบริหารไม่สบายก็ดูแลไม่ขาดมีกระแสะว่าเข้ามาหวังปอกลอกดูแล้วเขาไม่ใช่คนประเภทนั้นตอนแรกเขาก็คิดเมื่อกระแสะมามากๆเข้าเขาก็ทำใจได้พยายามมีลูกคนที่สี เขาปลงแล้วตอนแรกเขาอยากมีก็ไม่พึ่งวิทยาศาสตร์ขอให้เป็นไปตามธรรมชาติตอนแรกเราก็อยากแต่พยายามแล้วไม่มีเลยปล่อยไปตามธรรมชาติสงสารเขาเหมือนกันไม่มีเพื่อนเลยผิดใจกับลูกมันก็มีเป็นธรรมชาติเรื่องเล็กๆน,น้อยๆเรื่องลูกห่วงพ่อเราก็เคลียร์ทุกอย่างให้เข้าใจภรรยาของเราก็รักลูกก็รักคุยแล้วเขาก็เข้าใจตอนหลังเขาก็โอเค พ่อเป็นสิ่งเดียวที่เขายึดถือเคารพเราก็เห็นใจชีวิตของลูกภรรยาเราเราก็รักมันต้องแยกคนละส่วนบางกระแสข่าวบอกลูกกลัวภรรยาใหม่แย่งสมบัติเรื่องสมบัติไม่ได้แย่งเพราะเราให้เขาไปหมดแล้วทั้ง3คนอันนี้ไม่มีเรื่องอะไรเราก็ไปหาเขาบางทีก็นัดกันบ้างตอนนี้ดีหมดครับแต่ก็ไม่เจอบ่อยเพราะว่ามีงานกันเยอะ เราก็สบายใจทำงานได้สะดวกลูกๆดูอยู่อยากบอกอะไรขอให้เขาทำงานใช้ความพยายามความสามารถขอให้เขาเจริญเจริญเจ้าพ่อหนังแอคชั่นชื่อดังอย่างฉลองพักดีวิจิตผู้กำกับอาวุโสมากฝีมือที่มีผลงานกำกับการแสดงมากมายให้แฟนได้รับชมมาอย่างยาวนาน แม้ปัจจุบันอาฉลองจะมีอายุ91ปีแล้วแต่ด้านสุขภาพร่างกายยังคงแข็งแรงเกินร้อยจริงๆจึงไม่รอช้าที่จะถามถ่ายถึงสุขภาพและแผนการกำกับของคุณอาฉลองซึ่งเผยว่าสุขภาพแข็งแรงสบายมากและตอนนี้ยังทำละครอยู่ยืนยันว่ายังไม่วางมือยังทำไหวทำได้5ปีขึ้นไปยังคงแข็งแรงที่จะทำอยู่ให้ประชาชนได้ชมภาพยนตร์สนุกๆได้เคล็ดลับการดูแลตัวเองเคล็ดลับไม่มีอะไรหรอก ตื่นเช้ามาเราก็ทานน้ำอุ่นสีแก้วผมไม่เคยมีเบาหวานเลยทานไข่ทานพวกน้ำที่ให้ประโยชน์กับร่างกายและทานน้ำพึ่งผสมมะนาวตอนเย็นมีทานเบียร์จิบไวน์นิดหน่อยทานกระเทียมสดต้องสั่งมาจากศีสะเกดเป็นกระเทียมชั้นยอด